ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ จะได้นำธรรมะ มาบรรยาย เพื่อเป็นการจุดเทียนปัญญา ให้กับท่านทั้งหลาย ในหัวข้อเรื่องบทบาทพระสงฆ์กับสังคมไทย พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจัดเป็นปูชนียบุคคล หรือเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่ว่าจะเป็นอริยสงฆ์ คือสงฆ์ที่บรรลุ ถึง ขั้นอริยบุคคล บุคคลที่ประเสริฐสูงสุดมีอยู่4คู่8บุคคล คู่ที่1คือโสดาปัตติมรรคและโสดาปัตติผล คู่ที่2สกทาคามีมรรคและสกทาคามีผล คู่ที่3คืออนาคามีมรรคและอนาคามีผล คู่ที่4คืออรหัตตมรรคและอรหัตผล คู่ที่1ท่านผู้ปฏิบัติธรรม ให้ศีลสมบูรณ์สมาธิและปัญญาปานกลาง สามารถละกิเลสได้3ประการ คือสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส คู่ที่2มีปฏิปทาเหมือนคู่ที่1พร้อมทั้งทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลง คู่ที่3ผู้ปฏิบัติจนญาณเกิดขึ้น ทำให้ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์อยู่ภายในจิตสามารถละสังโยชน์ได้เพิ่มอีก2คือ กามราคะความกำหนัดในกามหรือติดใจในกามคุณ ปฏิฆะความกระทบกระทั่งใจ หรือความหงุดหงิดขัดเคือง คู่ที่4ท่านมีความสมบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญา บำเพ็ญญาณให้เกิดขึ้นเต็มที่ในอริยสัจทั้งสี่คือ รู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์และนี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ สามารถละสังโยชน์ได้10ประการคือ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส กามราคะปฏิฆะ รูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะและอวิชชา เมื่อจะจัดพระอริยสงฆ์เป็นสี่ก็คือ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ พระโสดาบันคือผู้ที่ถึงกระแสแห่งพระนิพพาน พระสกทาคามีคือผู้จะเกิดอีกเพียงครั้งเดียว พระอนาคามีคือผู้ที่ไม่มาสู่โลกนี้อีก คือหลังจากตายแล้วก็จะบังเกิดเป็นพรหมในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ส่วนสมมุติสงฆ์คือพระผู้บำเพ็ญเพียรในศีลสมาธิปัญญา ยังไม่ได้ถึงขั้นดังกล่าวแล้ว บทบาทของพระสงฆ์ระดับพระอริยสงฆ์ในอดีต ได้นำพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทย คือพระโสณเถระกับพระอุตตรเถระทำให้เราได้รับแสงสว่างแห่งชีวิตจนกระทั่งปัจจุบัน พระสงฆ์ไทยทุกภาคทุกสมัย ได้สืบทอดเจตนารมณ์ คือสืบสารงานพระพุทธศาสนาเข้าสู่จิตใจของประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ โดยมีพระมหากษัตริย์ไทยทุกยุคทุกสมัย เป็นองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก และรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย คนไทยส่วนใหญ่กว่า 95% นับถือพระพุทธศาสนา วัดเป็นสถานที่อบรมจิตใจพระสงฆ์เป็นผู้สอน แก่ประชาชน และพระพุทธศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย แต่ในขณะเดียวกัน ชาวพุทธก็ไม่เคยกดขี่ทำร้ายผู้นับถือศาสนาอื่น บทบาทของพระสงฆ์พอสรุปได้ดังนี้คือ สั่งสอนธรรม นำปฏิบัติ พัฒนา ปรึกษาจิต อามิสทาน และบริหารสังคม สั่งสอนธรรมก็คือเทศนาธรรม สั่งสอนธรรม อภิปรายธรรม สนทนาธรรม ศึกษาธรรม เป็นต้น นำปฏิบัติก็คือนำในด้านการฝึกสมาธิ ทำจิตตภาวนา อบรมสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน พัฒนาก็คือการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น หรือให้เจริญขึ้นทั้งในด้านวัตถุและจิตใจ ปรึกษากิจวัดเป็นศูนย์กลางของประชาชน เป็นที่พึ่งของประชาชน เมื่อมีอะไรทำให้เดือดร้อนก็เข้าไปหาพระ เพื่อปรึกษาหารือในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ให้เบาบางและหมดสิ้นไปในที่สุด อามิสทาน คือการให้สิ่งของมีมากมายหลากหลาย เช่นการให้ทุนการศึกษา การอบรม หรือการมอบพระพุทธรูปประจำสถาบันการศึกษา และหน่วยราชการ การสร้างถนนหนทาง การสร้างโรงพยาบาล อนามัย สร้างโรงเรียน เหล่านี้เป็นต้น บริการสังคม คือการช่วยเหลือสังคม ในขอบเขตของพระธรรมวินัย เพื่อความอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข ตามพระพุทธดำรัสสั่งไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่อสงเคราะห์แก่ชาวโลก เพราะเราตระหนักดีว่า สังคมชั่วทำให้คนเป็นผี สังคมดีทำให้ผีเป็นคน งานพระสงฆ์เป็นงานที่สำคัญมาก เพราะเป็นงานพัฒนาตัวบุคคลให้มีคุณภาพชีวิต สร้างความรักความสามัคคี ความเข้าใจในปวงชนทุกหมู่เหล่า พระจะต้องมีความพร้อมทุกอย่าง มีความรู้ดี ความสามารถดี ความประพฤติดี อนามัยดี และการงานดี เป็นนักคิด นักปฏิบัติ นักสู้ นักพัฒนา นักข่าว นักประชาสัมพันธ์ เป็นต้น ช่วยสนับสนุนสร้างสรรค์ความสุขให้กับประชาชน ร่วมพัฒนาประเทศ ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความทุกข์ยาก จากภัยพิบัติต่างๆ พร้อมทั้งสนับสนุนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง เพราะฉะนั้น บทบาทพระสงฆ์นั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ความสำคัญของพระสงฆ์คือ 1. ช่วยประหยัดเศรษฐกิจของชาติ 2. ช่วยลดประชากรของประเทศ 3. เป็นสื่อกลางระหว่างคนรวยกับคนจน 4. เป็นต้นตำรับประชาธิปไตย 5. เป็นนักสังคมสงเคราะห์ 6. เป็นที่พึ่งของประชาชนทั้งด้านวัตถุและจิตใจ 7เป็นครูของสังคม 8เป็นผู้อนุรักษ์มรดกไทย 9เป็นผู้รักษาไว้ซึ่งธงชัยของพระอรหันต์ 10เป็นผู้นำที่สำคัญของประชาชน 11เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของชาวโลก 12เป็นนักเสียสละที่ยอดเยี่ยม 13เป็นเสาหลักของสังคมไทย 14เป็นนักจิตวิทยาที่ยอดเยี่ยม 15เป็นผู้ดำรงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์ อยากเห็นทุกคนทำความดี อยากเห็นมิตรไมตรีอันสดใส อยากเห็นความรักความจริงใจ อยากเห็นเมืองไทยพัฒนา พระสงฆ์ในฐานะที่เป็นสถาบันหลักของสังคมไทยสถาบันหนึ่ง พยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อพัฒนาสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง ศึกษาสังคม สาธารณสุข การอนุรักษ์ธรรมชาติ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การป้องกันอุบัติภัยเป็นต้น ทั้งนี้ด้วยจิตสำนึกในคุณของชาติ คุณของศาสนา คุณขององค์พระมหากษัตริย์ และคณะรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันจงทุกทุกท่านเทอญ